แฟนคลับฟิน สิ่งที่นิกพูดกับลูกสาวแตงโม ต้องบอกเลยว่าก็น่ารักกันสักขนาดนี้ จะไม่ให้แฟนคลับคิดว่าเป็นแฟนกันได้ยังไงล่ะคะสำหรับคู่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดา และนักแสดงหนุ่มนิกคุณาทิพย์ เพราะว่าล่าสุดสาวแตงโมก็ได้ออกมาเผยภาพหวานตอนที่กำลังกอดกับนิก แถมเมื่อเข้าไปส่องไอจีของนิกแล้วก็จะเห็นว่ามีความสนิทสนมกับน้องอีเทอร์ ลูกสาวบุญธรรมของสาวแตงโมแบบสุดๆ ซึ่งนอกจากรูปภาพที่สร้างความฟินแล้วนั้น วันนี้ทางทีมงานทีวีพูลได้นำคลิปที่ฟินหนักมาก นั่นก็คือคลิปที่หนุ่มนิกและน้องอีเตอร์ไปซื้อของที่กำลังจะจ่ายเงิน เพราะในคลิปแฟนคลับได้ยินว่านิกพูดกับน้องอีเทอร์ว่าจ่ายตังก่อนเดี๋ยวพ่อเอาให้ อืมแหมแหมแหมแทนตัวเองว่าพ่อเลยนะหนุ่มนิก
นี่ เธอจ่ายตังค์ก่อนเดี๋ยวเขาเอาให้
แตงโม
โอ้น้ำมันบัก
ชมโอ
น้ำหวม
ต้องต้องแขน ลง
แน่นอน
หายแห่
อยากได้
ตา
อย่างละกะทิกะทิ
กะทิ
<laughs>
เอาใหม่
เอาใหม่ก็เหรอ อีกทีหนึง โอ้น้ำมันบักแตงโม น้ำหวม แทนอ ขนออ๋อขนอ